นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาทบทวนเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อใช้เตรียมตัวสอบ โอเน็ต กันนะคะ ก่อนอื่นเลยครูขอแนะนำตัวก่อนค่ะ ครูชื่อครูกวาง ยินดีที่ได้รู้จักนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วนักเรียนทราบหรือไม่ว่า สถิติที่เราเรียนมาจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกเนี่ย เราเรียนเรื่องอะไรมาบ้างคะ
เรื่องการเก็บรวบรวมข้อมูล กับการนำเสนอข้อมูลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเพื่อนำความรู้ไปใช้ในการสอบ โอเน็ต กันนะคะ
ค่ะ
นักเรียนคะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูกันก่อนนะคะว่าการเก็บรวบรวมข้อมูลประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง การศึกษาค้นคว้า คือการศึกษาหัวข้อที่สนใจว่าเราจะเก็บข้อมูลในเรื่องใด สอง การเก็บข้อมูลการสังเกต เช่น การสังเกตจำนวนดอกไม้ที่บานในแต่ละวัน ตั้งแต่วันจันทร์หรือวันศุกร์ สาม การเก็บข้อมูลการสำรวจ สอบถาม เช่น จำนวนการเข้าใช้บริการห้องสมุดของโรงเรียนในช่วงพักกลางวัน ตั้งแต่วันจันทร์หรือวันศุกร์ สี่ การเก็บข้อมูลจากการทดลอง เช่น การที่นักเรียนชั่งน้ำหนักหรือวัดส่วนสูงก็ได้นะคะ และ ห้า การเก็บข้อมูลโดยการบันทึกค่ะ
ครูคะ ใช่ข้อมูลพวกนี้ไหมคะ ที่นำไปใช้ในการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้เราเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่แล้วค่ะ เราสามารถนำข้อมูลมาใช้ในการนำเสนอโดยใช้รูปแบบต่างๆให้เหมาะสมค่ะ ดังนั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่า แต่ละแบบเนี่ยมีลักษณะอย่างไรค่ะ การนำเสนอข้อมูล คือการนำข้อมูลที่เรามีไม่ว่าจะใช้วิธีการเก็บแบบไหนก็ตาม มาแสดงเพื่อให้ทราบและเข้าใจง่าย โดยการนำเสนอข้อมูลสามารถแบ่งได้สามประเภท คือ แผนภูมิแท่ง แผนภูมิวงกลม และกราฟเส้น เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะคะว่าความแตกต่างของแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไง
ได้เลยค่ะคุณครู
แบบที่หนึ่งนะคะคือแผนภูมิแท่ง นักเรียนเคยเห็นแผนภูมิแท่งกันไหมคะ
เคยเห็นค่ะ ครูคะ แผนภูมิแท่งเราสามารถดูและเปรียบเทียบได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ เราสามารถดูแล้วนำไปเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ
ถ้าคุณครูอยากทราบว่าเด็กชายรัชพล สบายจิต มีคะแนนวิชาคณิตศาสตร์เท่าไรคะ
มีคะแนน สี่สิบ คะแนนค่ะ
ถ้าคุณครูอยากทราบว่าวิชาสังคมมีคะแนนมากกว่าวิชาวิทยาศาสตร์เท่าไร ครูต้องเอาไปทำอย่างไรกันคะ
เอาไปลบกันค่ะครู
เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน อย่างนี้พวกหนูต้องทำข้อสอบกันได้สบายๆแน่เลย
ค่ะครู ต่อไปพวกหนูอยากทราบเรื่องแผนภูมิวงกลมแล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ พวกเราตามครูมานะคะ ต่อมานะคะคือแผนภูมิวงกลม แผนภูมิวงกลมเป็นแผนภูมิที่บอกปริมาณในรูปแบบของร้อยละ โดยเราจะใช้สีในการบอกข้อมูล และต้องกำกับว่าแต่ละสีคือข้อมูลอะไร แผนภูมิวงกลมที่ดีจะต้องบอกจำนวนข้อมูลทั้งหมด เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบบัญญัติไตรยางศ์ นักเรียนเข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ ครูลองยกตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางให้กับพวกเราสักสองสามข้อได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะนักเรียน มาดูที่ข้อแรกนะคะ อาชีพเกษตรกรรมคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่คะ
ร้อยละสิบห้าค่ะ เพราะเอาทุกอาชีพมาบวกกัน แล้วเอาไปลบกับหนึ่งร้อยค่ะ จะเหลือสิบห้าค่ะ
ต่อมานะคะ ถ้าครูมีประชากรอยู่สามร้อยคน ครูอยากทราบว่าจะมีอาชีพค้าขายกี่คนคะ
หกสิบคนค่ะ
เธอคิดอย่างไรถึงได้หกสิบหรอ
ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไงล่ะ โดยนำประชากรมาเทียบกับอาชีพค้าขาย จะได้ออกมาคือ หกสิบ คน
อ๋อ เราเข้าใจแล้ว ขอบคุณเธอมากๆนะ ว่าแต่คุณครูคะ การนำเสนอข้อมูลแบบที่สาม คือมันเป็นอย่างไรคะ หนูเริ่มอยากรู้แล้ว
ได้เลยค่ะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่กราฟเส้นนะคะ กราฟเส้นมีลักษณะคล้ายกราฟแท่ง แต่กราฟเส้นจะเป็นการลงจุดและลากเส้นเพื่อแสดงความสัมพันธ์ของกราฟว่ามีทิศทางไปทางไหน ไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง จะแสดงได้อย่างชัดเจน นักเรียนมองภาพออกไหมคะ
ออกแล้วค่ะ
และหลังจากนี้เราจะไปตะลุยโจทย์โอเน็ตกัน นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูกวางอีกครั้งนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ทบทวนเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งกันไปบ้างแล้ว ในวันนี้ครูก็จะพานักเรียนไปฝึกทำโจทย์ในเรื่องของการเปรียบเทียบแผนภูมิแท่งกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนพิจารณาแผนภูมิแท่งแสดงรายจ่ายค่าอาหารของวิชิต และสุดาภายในหนึ่งสัปดาห์ แล้วตอบคำถามที่ครูจะถามต่อไปนี้นะคะ คำถามแรกถามว่าภายในหนึ่งสัปดาห์วิชิตกับสุดาจ่ายค่าอาหารรวมกันทั้งหมดกี่บาท นักเรียนคิดว่าวิชิตกับสุดาจ่ายเงินทั้งหมดคิดเป็นเงินเท่าไหร่ เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทั้งสองคนจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน สองร้อยห้า บาทค่ะ เพราะว่าในวันจันทร์ทั้งสองคนจ่ายค่าอาหารรวมกันคิดเป็นเงิน สามสิบห้า บาท วันอังคารทั้งสองคนจ่ายค่าอาหารรวมกันคิดเป็นเงิน สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาท วันพุธทั้งสองคนจ่ายค่าอาหารรวมกันคิดเป็นเงิน สามสิบห้า บาท ในวันพฤหัสทั้งสองคนจ่ายค่าอาหารรวมกันคิดเป็นเงิน ห้าสิบ บาทค่ะ และในวันศุกร์ทั้งสองคนจ่ายค่าอาหารรวมกันคิดเป็นเงิน สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาทค่ะ ดังนั้นภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยทั้งสองคนจ่ายค่าอาหารรวมกันคิดเป็นเงินทั้งหมด สามสิบห้า บวก สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บวก สามสิบห้า บวก ห้าสิบ บวก สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ซึ่งจะเท่ากับ สองร้อยห้า บาทนั่นเองค่ะ โดยที่ค่าอาหารภายในหนึ่งสัปดาห์ของทั้งสองคนเนี่ยหาได้จากการนำค่าอาหารในทุกๆวันของทั้งสองคนมารวมกันนั่นเองค่ะ คำถามต่อมานะคะ วันใดที่สุดาจ่ายค่าอาหารมากที่สุด เอ๊ะ เมื่อถามถึงการจ่ายเงินค่าอาหารของสุดา เราจะต้องดูกราฟแท่งสีอะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าหากเราจะดูข้อมูลการจ่ายค่าอาหารของสุดา เราจะต้องดูกราฟแท่งที่เป็นสีเข้มนั่นเองค่ะ และจากที่โจทย์ถามมาว่าวันใดที่สุดาจ่ายค่าอาหารมากที่สุดแสดงว่าวันนั้นเราจะต้องพิจารณาวันที่กราฟแท่งสีเข้มนั้นสูงที่สุด ดังนั้นก็จะเป็นวันไหนไปไม่ได้เลย นอกจากวันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาดูคำถามต่อไปกันเลยค่ะ แล้วมีวันใดบ้างคะที่วิชิตจ่ายค่าอาหารมากกว่าสุดา นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่าเมื่อไรที่ถามถึงมากกว่า แสดงว่าจะต้องมีการเปรียบเทียบ ดังนั้น จากที่โจทย์ถามว่าวันใดวิชิตจ่ายค่าอาหารมากกว่าสุดา เราจึงต้องพิจารณาวันที่กราฟแท่งสีอ่อนนั้นสูงกว่ากราฟแท่งสีเข้ม จะมีวันใดบ้างคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ วันที่กราฟแท่งสีอ่อนสูงกว่ากราฟแท่งสีเข้ม มีอยู่สามวัน นั่นก็คือ วันอังคาร วันพุธ และวันศุกร์นั่นเอง แสดงว่าวันที่วิชิตจ่ายค่าอาหารมากกว่าสุดา ก็คือ วันอังคาร วันพุธ และวันศุกร์นั่นเองค่ะ แล้วถ้าคุณครูถามว่าในวันอังคาร หากวิชิตจ่ายค่าอาหารเพิ่มอีก ห้า บาท วิชิตจะจ่ายค่าอาหารมากกว่าสุดากี่บาท นักเรียนทราบไหมเอ่ย เรามาพิจารณากราฟแท่งไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้านักเรียนลองสังเกตกราฟแท่งของวิชิตในวันอังคาร นักเรียนก็จะเห็นว่าในวันอังคาร วิชิตจ่ายค่าอาหารไปทั้งหมด ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ บาท แต่ถ้าสมมุติว่าในวันอังคาร วิชิตจ่ายเพิ่มอีก ห้า บาท รวมแล้ววิชิตจะต้องจ่ายค่าอาหารในวันอังคารทั้งหมด คิดเป็นเงินเท่าไหร่นะ ใช่แล้วค่ะ วิชิตจะต้องจ่ายทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเอง ซึ่งมากกว่าที่สุดาจ่ายอยู่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เรามาดูคำถามสุดท้ายกันเลยค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะ ถามว่าในวันที่สุดาจ่ายค่าอาหารมากที่สุดนั้น มากกว่าวิชิตอยู่กี่บาทคะนักเรียน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องหาวันที่สุดาจ่ายค่าอาหารมากที่สุดก่อน ซึ่งวันนั้นก็คือวันพฤหัสบดีนั่นเอง แล้วในวันพฤหัสบดีนั้น สุดาจ่ายค่าอาหารทั้งหมดเป็นเงิน สามสิบ บาท แต่ในขณะเดียวกัน วิชิตจ่ายค่าอาหารทั้งหมดเป็นเงิน ยี่สิบ บาท ถ้าเราอยากทราบว่าสุดาจ่ายค่าอาหารมากกว่าวิชิตอยู่กี่บาท เราจะต้องนำค่าอาหารของทั้งสองคนมาลบกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราก็จะทราบว่าสุดาจ่ายค่าอาหารมากกว่าวิชิตอยู่ สิบ บาทนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ สำหรับการอ่านค่าและการเปรียบเทียบกราฟแท่ง หรือแผนภูมิแท่งค่ะ สุดท้ายนี้นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนและลองฝึกทำโจทย์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกวางต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ